ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนต์ตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพิไลโจมนา ครูผู้สอน กลุ่มสาระการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมารีนิรมลค่ะ
โอ้ โอ้มันลึกคือกักจะเสกให้รักจะเสกให้หลงคนอย่างเธอมันอันตรายไปไว้ไม่ได้ด้วยใครมาสนอยากได้ยินคำว่าที่รักจะปากของเธอสักคนจะขี่กระถาจะลองจะท่องให้ฟังทุกวันถ้ามันได้พ้น แต่เบ้าหน้าฉันไม่ดีเท่าไรแต่ฉันนั้นรับประกันว่าฉันนั้นคนจะจริงใจแต่เธอนั้นยังไม่รักก็ไม่บังคับไม่เป็นไรถ้าไม่รู้ด้วยนะเพราะเธอจะโดนหุ่นไซผมรักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ลองให้หากูจะทำอะไรจะมองอะไรก็คอยเห็นเป็นนักของกูจิตติจิตตังคิดจริงจังสาธุสาธุอารา I love you
ค่ะก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็พบพบกันอีกครั้งในรายวิชาการงานอาชีพในหน่วยที่ห้าหนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์นะคะ วันนี้เราก็จะ มีการเรียนการสอนในการประดิษฐ์นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของวิชารายวิชาการงานอาชีพค่ะ ก่อนอื่นครูขอแจ้งจุดประสงค์ก่อนนะคะก็คือจุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถประดิษฐ์ ตุ๊กตาดุกดิกได้ถูกต้องตามขั้นตอน นะะทีนี้ก่อนที่เราจะประดิษฐ์ให้นักเรียนได้ ศึกษาค้นคว้าในหนังสือนะคะเปิดไปในหน่วยที่ห้านะคะหนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ให้เราได้ศึกษาค้นคว้าดูว่างานประดิษฐ์ที่เราจะประดิษฐ์นี้นะคะ มีขั้นตอนอะไรมั่งนะ อ่าให้พวกเราเปิดไปในหน่วยที่ห้าหนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์นะคะอ่า อ่าลอง ศึกษาลองค้นคว้าดูว่างานประดิษฐ์มีอะไรมั่งนะคะซึ่งงานประดิษฐ์นะคะก็จะมีวัสดุนะคะในท้องถิ่นที่เราหา ได้ง่ายๆในท้องถิ่นที่เราอยู่ไม่อย่างเช่นอาทิเช่น ถ้าเรา อาศัยอยู่ใกล้กับริมน้ำนะคะวัสดุที่เราจะนำมาประดิษฐ์เราก็จะหาได้ง่ายใช่ไหมคะเออเราก็จะหาได้ง่าย ทีนี้ เช่น ถ้าอยู่ในแม่น้ำลำคลองก็พวกหอยใช่ไหมคะพวกหอยพวกอะไรอย่างนี้พวกผัก ตบชวาหรือดอกอะไรที่เราสามารถตัวหอยนะคะอาจจะเอามาตกแต่งเป็นโมบายหรืออะไรก็ได้ นะคะแล้วก็ผักตบชวาหรือดอก อะไรที่อยู่ในที่มันเกิดในน้ำนะคะแล้วก็สามารถนำมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นสิ่งของใช้เราได้ เช่นนะคะ เราจะเอาดอกไม้แห้งนะมาอัดกลีบนะคะแล้วจะมาทำตกแต่งเป็นกรอบรูปนะคะเอามาตกแต่งเราใช้วัสดุในท้องถิ่นเราได้นะคะแต่ถ้านะคะใครที่อยู่แถวแถบภูเขาฤดูหนาวอย่างนี้นะคะเราก็จะมีนะคะดอก ดอกอะไรที่อยู่แถวทาง ทาง ภาคเหนือน่ะที่บนภูเขานักเรียนดูสิคะมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งคะเออมีดอกอะไรมั่งคะ ดอกอะไร เออดอกเบญจมาศดอกอะไรอีกที่อยู่ เออดอก ดอกอะไรนะคะ
ดอกตุ้มเงิน
เออดอกตุ้มเงินตุ้มทองพวกนี้เราสามารถนำมาประดิษฐ์ได้นะคะอาทีนี้วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนประดิษฐ์ ตุ๊กตาดุกดิกซึ่งเรามาดูหน้าตาของมันนะคะตุ๊กตา นี่ วันนี้ครูจะให้นักเรียนประดิษฐ์ ตุ๊กตาดุกดิกตัวนี้นะคะซึ่ง ให้เราได้ลงมือปฏิบัติ นะคะว่า เราทำงาน ในการประดิษฐ์มีอะไรมั่ง ทักษะในการประดิษฐ์อ่ะในนักเรียนศึกษาค้นคว้าดูแล้วทักษะในการประดิษฐ์มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งคะทักษะในการประดิษฐ์ มีอะไรคะ การทำงานได้ถูก
การทำงานเป็นขั้นตอน
เออเราได้ทำงาน ตามขั้นตอนได้ถูกต้องใช่ไหมคะอ่าทีนี้ ครูจะให้นักเรียน ประดิษฐ์นะคะ อ่า ใครเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ อ่าประดิษฐ์งานชิ้นงานตามคุณครูเลยนะคะอ่า ก่อนอื่นอ่า หลอดอุปกรณ์มีหลอด นะคะ มีแก้วนะคะแก้ว นะคะมีแก้ว แก้วซึ่งจะเป็นแก้วที่นักเรียนชอบนะคะขนาดไหนนะคะเราเอาแก้วหนึ่งใบ หลอดสามอันนะคะแล้ว เทป นะคะกาวเทปใสนะคะเทปใส อ่าใครมีเทปใสกาวสองหน้านะอุปกรณ์กรรไกรแล้วก็กระดาษ กระดาษ เอ สี่ นะคะอ่ะ เราจะประดิษฐ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าหยิบหลอดขึ้นมาสาม สามอันลูกนะคะสามอันนะคะ ทีนี้ ใช้เทปใส นะคะ อ่าประดิษฐ์พร้อมกันเลยค่ะ อ่าทุกคนประดิษฐ์พร้อมกันเลยลูกนะ อ่าประดิษฐ์พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใช้เทปใสนะคะให้พันรอบๆหลอด นี่ เราใช้หลอดสามอันนะคะเสร็จแล้ว นี่ เราก็ใช้อ่ะทำตามคุณครูเลยค่ะ ทำตามคุณครูเลยค่ะหลอดสามอัน แล้วก็หมุนไปรอบๆให้แน่นๆนะคะให้แน่นๆ ให้แน่นๆอ่า ถ้าใครไม่ได้เอาเทปใส่มาก็เอากับเพื่อนได้นะคะอ่า เราได้ หลอดพันหลอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใช้ที่เจาะรูนะ สองข้างทั้งหมดเราจะเจาะอยู่ทั้งหมดสามนะคะแล้วก็เจาะรูนะ นี่ใครไม่มีที่เจาะรูเดี๋ยวคุณครูจะ เอาไปเจาะให้นะคะหลังจากนั้นเจาะตรงกลางตรงตรงกลางหลอดนะ อ่านักเรียนให้ลงมือปฏิบัติตามคุณครูเลยค่ะลงมือทำตามพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ นี่ นี่เราก็เจาะรูนะตรงกลางนะและด้านข้างทั้งสองนะคะลงไปในแก้วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนวาด หัวมันนะคะหน้าตาแล้วแต่ใครจะออกแบบพร้อมกับมือนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนออกแบบนะคะตุ๊กตาพร้อมกับมือ อ่ะลงมือทำพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ อ่า หลังจากพันเสร็จปั๊บ ไม่คุยกันนะคะ อ่า ให้ลงมือเลยค่ะ ทำไปเลยพันรอบก่อนอื่นพันหลอดสามอันก่อนนะคะ เออ เสร็จแล้วนะคะเราก็วาดรูปตัวตุ๊กตาหัวมัน แล้วก็มือ อ่ะ มือมาใส่แขนใส่มือมันเลยนะคะ อ่า ทุกคน จบคาบนี้แล้วต้องได้ผลงานนะคะคนละหนึ่งชิ้น
มีนขอกรรไกรหน่อย
อ่าเรา เดี๋ยวคุณครูคนไหนทำสวยนะคะ เราจะโชว์ผลงานของตัวเองให้เพื่อนๆดู
เราขอที่จอด ว้าว
อ่าทีนี้ใครที่ได้หัวมาแล้วนะคะใช้ เทป กาวสองหน้านะคะติดลงไป นะใครได้หัวมาแล้วนะ นี่ ติดกาวใส่แล้วเอาไปติดลงที่หลอด เอาไปติดลงที่หลอดนะคะ
เอาหัวเอเลี่ยนมาใส่
แล้วแต่ใครจะออกแบบนะคะ
อ้าวเพื่อนทำไมติดเทปสองด้าน
หัวมันไม่ต้องต่ำมากเกินไปนะคะเด็กๆให้มันเห็นหัว ได้ได้ค่ะแบบนั้นเราก็กะดูว่าให้ได้ประมาณสวยงามนะคะ
ก็ต้องเจาะรูตรงนี้ด้วยแล้วมันก็จะตรง ไอ้เต้ยขอกัน
เออได้ค่ะ
กันไก่ก็
แล้วก็เอามือนะคะ
อ๋อ พี่เตยคะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้แน่นๆนะคะอย่าให้หัวมันหลุด อย่าให้หัวมันหลุด ใครเอาที่เจาะรูครูไป
ตรงนี้เหรอเตย กว่าฉันจะแกะได้ เอาข้างบนเลยเหรอ ครูบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องต่ำแล้วก็
ใครเอาที่เจาะรูครูไป
โบนัสหรือเปล่า
ใครเอาที่เจาะรูโบนัสเอาที่เจาะรูครูไปเหรอ
อยู่นะ ไม่มีค่ะ
เอาลงมือทำเลยคุณครู
มินมินขอยืมกรรไกรหน่อยอันดาสองอันดา ลองแหละ แบบนี้อยากด้วย
หลังจากเราเจาะรูตรงกลางเสร็จเราก็ใช้ หลอดสามอันนี้นะเอาไปลงไปข้างล่างนะเสร็จแล้วเราก็ทำมือเอามือมันโผล่ นะใส่ไปในรู นี่ ใครใส่หัวแล้วก็ไปใส่มือมันนะลูก เอาไปใส่มือ
กันไกร กันไกรเหรอ
แล้วก็ใช้กาวติดนะคะ นักเรียนก็ใช้กาวติด
จะรู้ข้างบนยังไงเหรอคะ ทำไมของครูมันใหญ่ทำไมของฉันมันเล็กอะ หน้ามันใหญ่ โอ้ยก็ครูวาดใหญ่ ครูวาดมาแบบใหญ่ ทำไมฉันวาดเล็กจัง
แล้วเราก็ใช้กาวสองหน้าติดตรงมือมันทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราก็จะได้ตุ๊กตาดุกดิกแบบสวยงาม
เจาะรูยัง
ของใครนะ
เจาะรูยังไงอะเตย
หมด อ่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติ นะคะนักเรียนก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้นะคะ มีหน้าตาที่ออกมาสมบูรณ์และเราสามารถที่จะนำไป เป็น งานประดิษฐ์ที่เราใช้เล่นได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เพื่อนๆนะคะหลังจากที่ได้ลงมือปฏิบัติแล้ว เราได้อะไรมั่งในการประดิษฐ์งานชิ้นนี้อ่าวันนี้เพื่อนๆเราก็จะ สรุปในเรื่องของการประดิษฐ์ในวันนี้ให้ฟังนะคะอ่า
ฝึกทักษะในการทำงานให้มีความอดทนและรอบคอบค่ะ ไอ้แค่นี้ ฝึกทักษะในการทำงานให้มีความอดทนและความรอบคอบค่ะ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือนำไปประดับตกแต่งและนำไปเล่นเป็นของใช้หรือเป็นของเล่นได้ค่ะ
ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกกึยกึกกึยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอ้ โอ้มันลึกกึกกักจะเสกให้รักจะเสกให้หลงคนอย่างเธอมันอันตรายไปไว้ไม่ได้ด้วยใครมาสนอยากได้ยินคำว่าที่รักจากปากของเธอสักคนจะขี่กระถาจะลองจะท่องให้ฟังทุกวันถ้ามันได้พ้น